ตาชั้นเดียวก็เปรี้ยวได้ เปิด 6 คนดังหน้าหมวย สวยเก๋มีสไตล์ไม่แพ้ใคร แถมยังสดใสออร่ากระจายมาก ใครได้เห็นเป็นต้องตกหลุมรักรัวๆเลยล่ะค่ะ คนที่ 6 คริส หอวัง ยังคงเป็นสาวหมวย สวยตาชั้นเดียว เป็นที่นิยมไม่เคยเปลี่ยน สดใสมีเสน่ห์จนไม่อยากเชื่อกันเลยว่าเธอคนนี้อายุเข้าสู่เลข 4 แล้ว โดยที่หลักฐานก็คงจะเป็นช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา คริสก็ได้ตัดแปะรูปตัวเองในปัจจุบัน เทียบกับเหมยลี่ในฉากหนังรถไฟฟ้ามาหานะเธอ ตำนานหนังรักเมื่อ 15 ปีก่อน แต่พอดูๆแล้ว กลับแยกไม่ออกเลยว่ารูปไหนอดีตรูปไหนปัจจุบันทำให้รู้เลยล่ะค่ะว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรความหน้าเด็กและความเป็นธรรมชาติของคริสได้เลยจริงๆ คนที่ 5 ต้าเหนิง หมวยอินเตอร์ หน้าเก๋ปากนิดจมูกหน่อย ที่นับวันก็ยิ่งสวยวันสวยคืนจนน่าอิจฉาบวกเข้ากับหุ่นสูงยาวเข่าดี เป็นที่น่าจับตามองแถมยังเต็มไปด้วยความสามารถเรื่องการแสดง หรืองานเดินแบบแฟชั่นต่างๆ ต้าเหนิงก็ทำถึงมากทำเอาคนดูละสายตาไม่ได้เลยจริงๆ ล่าสุดเธอก็มาในลุคสวยหวานชุดผูกโบ ด้านแฟนๆแห่คอมเมนต์รัวๆว่านี่มันน้องวอนยองเวอร์ชันไทยชัดๆ น่ารักจนอยากแซวว่าเป็นวาสนาเจเจมากที่ได้นางฟ้าเดินดินคนนี้ไปครอง คนที่ 4 โยเกิร์ต ณัฐฐชา เป็นสาวหน้าหมวยสวยคมอีกคนสำหรับนางแบบตัวท็อปคนนี้ดีกรีปริญญาโทวิศวะจากรั้วจุฬาลงกรณ์สวยหุ่นดีมีความสามารถแถมยัง strong มาก บอกเลยคำว่าครบเครื่องอยู่ที่ตัวเธอคนนี้จริงๆค่ะ ล่าสุดโสดแบบเต็มตัวก็กลับมาทวงบัลลังก์ความเป็นซูเปอร์โมเดลตัวแม่ เดินแบบเฉิดฉายความสวยในงานแบบสับๆทำเอาคนดูตาค้างกันเลยทีเดียวนี่สินะที่มาของคำว่ายิ่งโตยิ่งสวยของแท้คนที่ 3 ปันปัน นักแสดงสาวดาวรุ่งเชื้อสายจีน หน้าหมวยสวยขาวไซส์มินิที่มากไปด้วยความสามารถไม่ว่าจะเล่นบทไหนปันปันก็ตีบทแตก นิสัยน่ารักพูดตรงมั่นใจในตัวเอง เป็นตัวแม่ของการแต่งตัวทำให้เธอเป็นตัวท็อปของวงการเลยก็ว่าได้ ล่าสุดไปออกทริปเที่ยวทะเลนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดออร่าแข่งกับหาดทราย ด้านแฟนคลับคอมเมนต์แซวขาวโอโม่ขนาดนี้ปันปันสามารถสังเคราะห์แสงได้เลยนะคะ เรียกได้ว่า shot feel ได้แบบน่ารักมากเลยค่ะ คนที่ 2 ก้อย อรัชพร สาวหมวยสวยเฉี่ยวตาชั้นเดียวแต่โดนใจ แถมยังเต็มไปด้วยความสามารถจนปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปีนี้เป็นปีทองของสาวคนนี้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงที่เหนือชั้นหรืองานยูทูบเบอร์ที่เธอทำได้ปังสุดๆ ส่วนเรื่องเสน่ห์ความฮอตก็ต้องตาต้องใจหนุ่มๆในวงการหลายคน เพราะความน่ารักอารมณ์ดีขี้เล่นมีความมั่นใจในสไตล์สาวติสท์ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่ทำเอาแฟนเก่าอย่างนิกกี้ move on จากเธอไม่ได้ ก็สวยเก่งครบเครื่องขนาดนี้ใครบ้างจะไม่เสียดายล่ะคะ คนที่ 1 เจนิตา หมวยอินเตอร์ดีกรีนักแสดงสุดปังแห่งปี เจนิตเป็นสาวหมวยขาวที่มีหน้าตาสวยมีมุมน่ารัก อีกทั้งยังเป็นคนที่แต่งตัวเก่งมาก ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ดูสวยน่ามองอยู่เสมอทำเอาแฟนคลับต่างก็ love กันแบบไม่ไหว เธอนั้นเป็นคนหนึ่งที่มีใบหน้าเฉี่ยวเฟี้ยวมากทำให้เธอมักจะได้รับบทบาทนางร้ายอยู่เสมอ ซึ่งเจนิตก็สามารถแสดงบทบาทและถ่ายทอดบุคลิกออกมาได้ปังปุริเย่ไม่ไหว อย่างล่าสุดที่เรียกว่ามีกระแสโด่งดังไปทั่วโซเชียลในตำนานบทใหม่เครื่องด่ารุ่นท็อปแห่งละครเพลงบินใบงิ้วทำเอาหลายๆคนถึงกับขำฮาและถูกใจกันรัวๆเลยล่ะค่ะ